กับผมนายกนิษฐนันท์ศรีเสมอ ประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกซิตี้ และหัวหน้ากองบริหารทั่วไป ยาสูบแห่งประเทศไทย ในฐานะ อำนวยการฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี 15 ปี และ 17 ปี ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ในรายการบางกอกซิตี้ไทยแลนด์ยูธคัพ 2022 ชิงถ้วยประทานรางวัลชนะเลิศ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมชิงทุนการศึกษารวม 100,000 บาท การนี้กระผมขอรายงานวัตถุประสงค์โครงการในการจัดแข่งขันฟุตบอลเยาวชนให้ท่านได้รับทราบร่วมกันดังนี้ วัตถุประสงค์โครงการเพื่อสมทบทุนการศึกษานักฟุตบอลเยาวชนที่ยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาต่างๆให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนไว้สำหรับออกกำลังกาย ซึ่งได้ดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2565 และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ณ สนามกีฬาโรงเรียนท่าข้ามพิทยาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ความแจ้งแล้วนั้น 1. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลให้แก่เด็กๆและเยาวชนได้เรียนรู้และทักษะการเล่นที่ดี 2. เพื่อให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข 3. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ความเข้าใจดีระหว่างสโมสรกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน 4. เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีทำงานเป็นทีมปลูกฝังให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา 5. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมสร้างเป้าหมายของเด็กๆในการก้าวสู่ฟุตบอลอาชีพและเป็นกำลังหลักทีมชาติในอนาคต 6. เพื่อให้นักกีฬาฟุตบอลได้รับการพัฒนาทางร่างกายจิตใจในการเป็นนักกีฬาที่ดี 7. เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรักชาติศาสน์กษัตริย์และสำนึกบุญคุณแผ่นดินมีความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์และราชวงศ์จักรี 8. เพื่อสนับสนุนการศึกษานักกีฬาเยาวชนที่มีฝีเท้าดีที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พร้อมทั้งเด็กที่ด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลได้มีโอกาสเล่นกีฬาฟุตบอล ทั้งนี้มีทีมฟุตบอลเยาวชน ของโรงเรียนต่างๆทั้ง 4 ภูมิภาคของประเทศไทยส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน จำนวน 44 ทีม จำนวนนักกีฬาทั้งสิ้น 1,100 คนพร้อมผู้ควบคุมและสตาฟโค้ชจำนวน 220 คน ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีที่เสียสละเวลามีค่ามาเป็นประธานที่เปิดโครงการในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอชมเชยทางสโมสรและขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยถ้วยรางวัลเงินรางวัลเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวกีฬาคือสร้างคนให้มีคุณภาพ สร้างคน ให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศชาติ นี่คือจุดมุ่งหมายของการกีฬาคนถ้ามีระเบียบมีวินัยสุขภาพแข็งแรงประเทศไทยก็จะเจริญก้าวหน้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน ฟุตบอล เยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี 15 ปี 17 ปี ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ชิงถ้วยประธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในรายการบางกอกซิตี้ไทยแลนด์ยูธคัพ 2022 ณ บัดนี้ครับ
ภายหลังพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ ก็มีฟุตบอลคู่เปิดสนามนะครับในรุ่น 15 ปีนะครับ ในเกมนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเจ้าบ้านครับ โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับในเสื้อสีขาวนะครับ เจอกับทีมจากจังหวัดจันทบุรีครับเป็นโรงเรียนเบ็ญจมานุสรณ์นะครับ เกมค่อนข้างจะสูสีนะครับ ผลัดกันรุกรับอย่างสนุกนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำไปก่อนทางด้านทีมเยือนครับ ทีมดังจากจันทบุรีก็ไล่ตีเสมอนะครับ ในเกมนี้จึงจบ1-1ครับแบ่งแต้มกันไปสำหรับคู่เปิดสนามครับ
พิธีเปิด การแข่งขันฟุตบอล เยาวชนอายุไม่เกิน 13 ปี 15 ปี และ 17 ปี ชิงถ้วยประธาน
สวัสดีครับผมกนิษฐนันท์ศรีเสมอประธานสโมสรบางกอกซิตี้ FC ในฐานะประธานในการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีและ 15 ปีและ 17 ปี จึงถ้วยประธานพระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ในรายการบางกอกซิตี้ไทยแลนด์ยูธคัพ 2022 นะฮะครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 วันนี้ครับมีการอัญเชิญถ้วยประธานนะฮะ โดยการนำของคณะอาจารย์ของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับโดยท่านว่าที่ร้อยตรีรังสฤษดิ์ ศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ที่เป็นผู้อัญเชิญคณะข้าราชการถือว่าในงานประทับใจในงานสมพระเกียรติที่ถ้วยพระราชทานที่ในโครงการที่เรามามอบให้เด็กๆได้มีโอกาสในเวทีการแข่งขัน ในระดับประเทศในครั้งนี้ขอบคุณทุกทีมทุกภูมิภาคนะฮะเพราะว่าเราจัดครั้งที่หนึ่งนี่ก็มีทีมที่ได้รับโอกาสจากทั่วภูมิภาคทั้ง4ภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะครั้งนี้จัดทั้ง3รุ่นถือว่าทั้งมาจากแพร่เชียงใหม่ ทั้งอีสานใต้อะไรมากันครบเลยฮะ ก็ดีใจครับที่ทุกทีมอยากจะ ยกระดับมาตรฐานของทีมฟุตบอลของตัวเองเยาวชนให้สูงขึ้นนะฮะเพื่อให้ทัดเทียมนานาประเทศเขานะฮะวงการฟุตบอลจะได้มีการพัฒนาและคึกคืน ได้เป็นกำลังหลักของชาติในอนาคตต่อไปนะครับผมเปิดสนามวันนี้เป็นอย่างเป็นทางการนะฮะวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ก็เป็นรุ่นของ 15 ปีนะฮะ ในเดือนเราขยับไปเดือนต้นเดือนเมษาประมาณวันที่ 2 เมษายนต้นไปเป็นรุ่น 17 ปีแล้วก็ปิดท้ายด้วยรุ่น 13 ปี หลังสงกรานต์ไปแล้วที่เราขยับไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเดือนมีนาเด็กมีการสอบอะไร เราอยากให้เด็กๆได้มีสมาธิในเรื่องการสอบให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เราจะไปชิงทั้ง 3 รุ่นในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะครับผม ก่อนอื่นเลยฮะที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่มีส่วนร่วมในการผลักดัน เยาวชนของชาตินะฮะโดยเฉพาะ โรงเรียนที่ไม่ได้รับโอกาสที่แข่งขันรายการใหญ่ๆเพื่อจะคัดเข้าแข่งขันรายการถ้วยกอถ้วยขอของกรมพละนะฮะเวทีนี้ก็เป็นเวทีโอกาสสำหรับ โรงเรียนที่ไม่มีชื่อฮะแต่ว่ามีขีดความสามารถนะฮะที่โครงการของเราเพื่อต้องการให้เด็กที่ไม่ได้รับโอกาสที่มีฝีมือได้มาแสดงศักยภาพแล้วได้ข่าวว่ามี ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่น 15 ปี ติดต่อผมมาว่าจะมานั่ง ดูเยาวชนนี้มีโอกาสติดทีมชาตินะฮะในรายการนี้ เหมือนที่เราจัดได้หลายคนที่เราเคยบอกไว้แล้วว่าขึ้นสู่ทีมชาติเยาวชนแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วนะครับผม
นั่นก็เป็นประธานผู้อำนวยการจัดการแข่งขันนะครับฟุตบอลรายการนี้นะครับในการส่งเสริมให้กับเยาวชนนะครับ เราปิดท้ายกันด้วยผอ.โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับและการแสดงของนักเรียนสุดสวยนะครับวันนี้รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาล่ำลานะครับสวัสดีครับ
การนี้ก็ผมขอรายงานการจัดงานเป็นเจ้าภาพร่วมครั้งนี้ให้ท่านได้รับทราบ มีผู้ให้การสนับสนุน ดังนี้ นายกวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด คุณพรชัยด้วงเงิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คุณจุรินทร์พุทธิพิพัฒน์จรสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีสจ.สมนึกทองแก้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายกนิยมราชนิยมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม คุณมาโนชสุขหัวใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล11 ศอก
โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิงยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ